พญานาคเด้นี่มึงรู้จักบ่นี่ บ่นี่
จะบ่ฮ้อนปิติยาย
ฮอนอยู่กูอดเอา มึงคือรู้ว่ามันฮอน ก็ฮอนเติบอยู่ดิ
เป็นตาหลีตนสาดเนาะ ใหญ่จนปานนี้แล้วบ่ทันมีอิหยังนำเขาอยู่ว่านี่แหม เก็บเงินก็บ่ได้ เก็บอารมณ์ก็บ่อยู่ เก็บสีหน้านี่แฮ่งแล้วเลย มีอารมณ์แหน่นี่สีหน้าออกโลดแสดงโลด กูละเมื่อยนำเจ้าของ
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี
ฮะ เหนียวไปหรือเปล่าวะ ฉันว่ามันเหนียวไปนะเนี่ย มันเหนียวไป โอ้หาแม่ไม่ หายแล้ว ได้แม่งนอเดียวนี่ละพ่อแล้ว กินยากินข้าวแม่งให้ อืม นี่ก็ไปตัดมาแล้วได้ซุ่มเจ้าเห็นบ่นี่มันจะหน่วยงามๆอันนี้แตกอันนี้บ่ได้
เก้า
หน่วยนี้แตกบ่คือ
ไปใช่ละ ไปฮะ ไปฉี่เด้
สิไปบ่มเอาบ่มกินสุกเอา
มันมาปล่อยเอา
บ่มกินสุกเอานะจ๊ะนี่ กำลังงามๆน้ำดอกไม้ ห่อมันต้องห่อตะหน่อยเนาะ อันนี้มาห่อตอนมันใหญ่แล้วเว้ยแต่มันแก่แล้วแหม ไอ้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 เก้าไอ้เก้าไอ้เก้ามึงสักหน่วยไอ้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 มันพยายาม บอกแม่เอาแม่เอาแม่เอามัน จัดการมันแพนด้า จัดการมัน จัดการมัน บอกมาดิแม่ มาเลย มาเลยแพนด้าจัดการมัน แพนด้า อย่ายอมแพ้แพนด้า แพนด้า แพนด้า จัดการมาเลย จัดการมัน แพนด้า แพนด้าแพนด้า จัดการมัน โอ้ยจะสร้างบักฮาเก่านี่
แต่ ฮอแต่เหมา
มื่อนี้มารับรถนะคะ เพราะว่ารถที่ซ่อมไว้กับเจเจแล้วกับบริการที่ดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบเพิ่นแบบรวดเวลาให้เร็วมากเลยค่ะ บริการดีมากเลยอูอมรชัยเซอร์วิสจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เพื่อนๆค่ะเออวัลภาประทับใจมากๆเลยเพิ่นใจใส่แล้วก็รถคันนี้เฮ็ดออกมาแล้วก็ สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมค่ะสี เยี่ยม สุดยอดเลย วันนี้ก็มารับรถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่เคย แต่ฉันไอ้นั่นตรงที่นี่เองเนี่ยว่า ลายมันก็
กลับมาบ่เคยอันนั้นไปเคยหยังเคยเที่ยวเคยคนไปเที่ยว
เท่ดี
พ่อนี่หลานเขามาต่อย